สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ใกล้ความจริงเสือดังพร้อมใจคอนเฟิร์มเวียตเตรียมตรวจร่างกายหงแดงวันศุกร์ บรรดานักข่าวคนดังทั้งในอังกฤษและเยอรมนีตามพร้อมใจกันรายงานว่าเฟอร์เรนเวียตจอมทัพอัจฉริยะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีกำหนดการเข้ารับการตรวจร่างกายกับว่าที่ต้นสังกัดใหม่อย่างลิเวอร์พูลในช่วงปลายสัปดาห์นี้หลังจากเสร็จสิ้นช่วงพักร้อน ลิเวอร์พูลนะครับได้บรรลุข้อตกลงในการสัญญาคว้าตัวเวียตโดยเม็ดเงินสร้างสถิติใหม่ในวงการฟุตบอลอังกฤษด้วยมูลค่ากว่า100ล้านปอนด์พร้อมโบนัสเพิ่มเติมอีก16ล้านปอนด์ซึ่งกลายเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของหงส์แดงอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีความขัดแย้งเกี่ยวกับค่าตัวที่รายงานระหว่างสื่อในอังกฤษและเยอรมนีแต่ประเด็นสำคัญคือลิเวอร์พูลพร้อมลงทุนครั้งใหญ่เพื่อคว้าผู้เล่นที่พวกเขาเชื่อว่าจะช่วยยกระดับทีมภายใต้การกุมทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตในซีซั่นหน้า ขณะเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับเลเวอร์คูเซ่นตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วแต่ตัวเวียตเองจะเข้ารับการตรวจร่างกายอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นี้ โดยตามรายงานล่าสุดจากเดวิดออสตินกูรูคนดังจากเดอะแอตแลนติกระบุว่ากำหนดการถูกวางไว้แล้วและอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ นอกจากนี้นะครับฟาบิซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวเลือดมักกะโรนีและฟลอเรียน พาเทนเบิร์กแห่งสกายสปอร์ตเยอรมนีได้ยืนยันข้อมูลดังกล่าวไปในทิศทางเดียวกันโดยพลาเทนเบิร์กยังเสริมว่าการตรวจร่างกายอาจเริ่มต้นตั้งแต่วันพฤหัสบดีนี้ ทางด้านเคเวสโชคิลเฮอร์จากสกายสปอร์ต รายงานเพิ่มเติมนะครับว่ามิดฟิลด์เลือดเบียร์จะรับค่าเหนื่อยปีละ 10.2 ล้านปอนด์กับลิเวอร์พูลซึ่งอาจเพิ่มขึ้นไปเป็น 12.7 ล้านปอนด์หากบรรลุเป้าหมายผลงานส่วนตัว รวมถึงผลงานของทีมโดยคิดเป็นรายสัปดาห์นะครับอยู่ที่ระหว่าง 195,000 ปอนด์ถึง 245,000 ปอนด์ซึ่งสูงกว่า 72,368 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่เวียตเคยได้รับจากเลเวอร์คูเซ่น ปัจจุบันเวียตกำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนนะครับหลังจากรับใช้ทีมชาติเยอรมนีครบ 180 นาทีซึ่งเป็นเหตุผลที่กระบวนการการตรวจร่างกายจะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์แต่คาดว่าดาวเตะในวัย 22 ปีจะไม่มีปัญหาใดๆเกี่ยวกับสภาพร่างกายเนื่องจากเจ้าตัวมีประวัติอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยโดยฤดูกาลที่ผ่านมาเขาผ่านลงสนามเพียง 6 เกมเท่านั้น เมื่อกระบวนการตรวจร่างกายเสร็จสิ้นเวียตจะเข้าร่วมสัมภาษณ์และถ่ายภาพเปิดตัวตามธรรมเนียมกับทีมสื่อและของสโมสรจากนั้นลิเวอร์พูลจะสามารถประกาศการสัญญาใหม่อย่างเป็นทางการได้ในทันที ซึ่งอาจเกิดขึ้นเร็วที่สุดก็คือค่ำคืนวันศุกร์ทั้งนี้ยังคงขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสโมสรด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็บทสรุปนะครับปิดเดียวรอชูเสื้ออย่างเป็นทางการวันศุกร์นะครับยินดีต้อนรับนะครับฟลอเรนเวียตสู่หงแดงลิเวอร์พูลครอบครัวเดอะค็อปของพวกเรายินดีต้อนรับแล้วมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับลิเวอร์พูลไปด้วยกันนะครับ ย้ายแน่กูรูเผยหงแดงรอข้อเสนอที่ดีที่สุดก่อนปล่อยน้องนุ่นพ้นทีม พีทโอรุกนะครับนักข่าวคนดังจากฟุตบอลอินไซเดอร์ ออกมายืนยันชัดเจนว่าดาร์วิน นูเญซกองหน้าฟอร์มฝึกของลิเวอร์พูลจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนโดยพลพรรคหงแดงรอข้อเสนอที่ดีที่สุดก็จะปล่อยตัวในทันที ปัจจุบันนูเญซนะครับได้รับความสนใจอย่างใกล้ชิดจากอัลฮิลาลสโมสรมหาเศรษฐีของประเทศซาอุดิอาระเบียแต่ก็ต้องแข่งขันกับแอตเลติโกมาดริดเอซีมิลานและนาโปลีซึ่งกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเจ้าตัวอยู่เช่นเดียวกัน ชาวอุรุกวัยในวัย 25 ปี ต้องตกเป็นตัวสำรองในทีมลิเวอร์พูลมาตลอดในฤดูกาลที่แล้วและผลงานก็ยังน่าผิดหวังสุดๆหลังยิงได้เพียง7ประตูรวมทุกรายการซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กุนซืออาร์เนอ สล็อตต้องหาดาวยิงรายใหม่เข้ามาทดแทน สถานการณ์ล่าสุดนะครับโอรุกระบุว่านูนเยสจะได้เก็บข้าวของย้ายออกจากแอนฟิลด์อย่างแน่นอนซึ่งลิเวอร์พูลรอข้อเสนอที่ดีที่สุดอยู่โดยกล่าวว่าลิเวอร์พูลเปิดรับข้อเสนอสำหรับดาร์วินนูนเยสเนื่องจากเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอ สล็อตอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่แค่อัลฮิลาลเท่านั้นยังมีสโมสรอื่นในลีกซาอุดิอาระเบีย ที่สนใจเขานูนเยสยังคงได้รับความสนใจจากทีมยุโรปอีกด้วย โดยแอตเลติโกมาดริดเป็นหนึ่งในสโมสรที่เชื่อว่าสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขา ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังรอข้อเสนอที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้จากนั้นพวกเขาก็สามารถนำเงินส่วนนั้นไปใช้กับแผนการปรับปรุงทีมของพวกเขาต่อไป นูนเยสอายุเพียง 25 ปีเท่านั้นและยังมีเวลาอีกมากในการพัฒนาตัวเองกลับมาสู่เส้นทางที่ดีในอาชีพอีกครั้ง ซึ่งการเล่นฟุตบอลอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่นอาจเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเจ้าตัวในฤดูกาลหน้า สำหรับนูนเยสนะครับย้ายจากเบนฟิก้ามาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2022 โดยค่าตัว 85 ล้านปอนด์โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 143 เกมยิงไป 40 ประตูนะฮะ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีลาก่อนนะน้องนุ่น แอดมินก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่รักน้องนุ่นนะครับ ด้วยผลงานอาจจะไม่ปังเท่าที่ควรแต่รักในเรื่องของ passion นะครับแล้วก็รักในเรื่องของความทุ่มเทนะฮะแล้วก็รักในเรื่องของความตลกของน้องมันนะฮะขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่นะฮะยังไงนายก็คือตำนาน แล้วก็จะรักนายตลอดไปน้องนุ่นของเรา เคมีเข้ากันกูรูเชื่อซิเมโอเน่ปลื้มโรบโบแน่หากได้ตัวมาร่วมทัพตาหมี เควินเฮดชาร์ดนะครับผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลยุโรปแสดงความคิดเห็นว่าดิโก้ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ของแอตเลติโกมาดริดจะชื่นชอบแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนหากคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมงานได้สำเร็จ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะมีข่าวลืออย่างหนาหูว่าโรเบอร์สันตอบตกลงในการย้ายจากลิเวอร์พูลไปเล่นกับแอตเลติโกมาดริดเรียบร้อยแล้วโดยเหลือแค่ให้หงแดงเจรจาค่าตัวกับฝั่งตราหมีเท่านั้นซึ่งน่าจะอยู่ที่ราว 8-10 ล้านปอนด์นะครับ ขณะเดียวกันนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกาแอตเลติโกมาดริดก็ประเดิมสนามด้วยการพ่ายแพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงยับเยิน 4-0 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทีมของซิเมโอเน่มีปัญหาในด้านเกมรับโดยเฉพาะแบ็กซ้ายตัวเลือกอย่างชาบีกาลันและเรนิโดมันดาวาวยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างที่หวังเอาไว้นะครับ ในมุมของเฮดชาร์ดนะครับเชื่อว่าหากซิเมโอเน่ได้ตัวโรเบอร์สันในวัย 31 ปีไปเสริมแนวรับจริง ก็จะเป็นการจับคู่ที่ลงตัวอย่างแน่นอนโดยกล่าวว่า แน่นอนผมนึกถึงโรเบอร์สันที่แอตแลนติโกถ้าซิเมโอเน่มีแบ็กซ้ายอยู่ในใจผมคิดว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นแอนดี้โรเบอร์สัน เพราะเขาชอบผู้เล่นที่มีประสบการณ์และมีแรงกระหายที่จะเป็นผู้ชนะตลอดเวลานั่นคือสิ่งที่แอนดี้โรเบอร์สันเป็น หากคุณมองอาชีพค้าแข้งของเขากับลิเวอร์พูลเขาคว้าชัยชนะมาได้ทุกอย่างแล้วคุณลองดูสิ่งที่เคเลนทิปเปียทำกับแอตเลติโกสิ เขาได้กลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในเครื่องจักรแห่งการคว้าแชมป์ของพวกเขาและซิเมโอเน่ไม่ต้องการปล่อยเขาไปผมคงจัดแอนดี้โรเบอร์สันไว้ในประเภทเดียวกันในฐานะคนที่มีประสบการณ์มากมายในพรีเมียร์ลีกและเป็นนักฟุตบอลตัวจริงผมคิดว่าซิเมโอเน่จะต้องชอบเขาแน่ๆสำหรับโรเบอร์สันนะครับซึ่งอยู่กับลิเวอร์พูลมานานถึง 8 ปีกำลังเจอบททดสอบสำคัญในอาชีพหลังจากมิลานเคอร์เกตแบ็กซ้ายปอนมัดใกล้จะย้ายมาเป็นคู่แข่งในการแย่งตำแหน่งตัวจริงโดยตรงและสุดท้ายต้องรอดูว่ากัปตันทีมชาติสกอตแลนด์จะเลือกย้ายออกจากแอนฟิลด์หรืออยู่สู้ต่อไปนะครับ ปิดจ็อบคุณพ่อเคอร์เกตยันเองดิวซบลิเวอร์พูลเสร็จสมบูรณ์ค่าตัวพุ่ง 1,900 ล้านบาท Here we go ของจริง คุณพ่อของมิลานเคอร์เกตนะครับออกโรงคอนเฟิร์มเองยืนยันลูกชายจะย้ายซบลิเวอร์พูลแน่นอนดิวทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว สิ้นสุดการรอคอยของเรานะครับดิวการยึดทีมของมิลานเคอร์เกตแบ็กซ้ายดาวรุ่งพุ่งแรงจากบอร์นมัธใกล้ที่จะเป็นความจริงเต็มทีเมื่อล่าสุดคุณพ่อของนักเตะได้ออกมายืนยันด้วยตนเองว่าลูกชายของเขาจะย้ายมาสวมเสื้อหงแดงลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนพร้อมเผยว่าดีลทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วและพวกเขาปฏิเสธทุกสโมสรเพื่อลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียว แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ระบุว่าลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงค่าตัวของดาวเตะในวัย 20 ปีกับบอร์นมัธได้แล้วที่ประมาณ 52 ล้านดอลลาร์หรือ 1,900 ล้านบาทขณะที่เงื่อนไขส่วนตัวก็ได้รับการสรุปเรียบร้อยเช่นกันโดยยืนยันจากคุณพ่อครั้งนี้ถือเป็นการตอกย้ำสัญญาณจากมาโก้พี่ชายของเขาที่เคยโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมบอกใบ้ถึงดีลนี้ก่อนหน้านี้นะฮะสำหรับเราแล้วมีแต่ลิเวอร์พูลเท่านั้นเราจะไม่ไปที่อื่นและจะไม่พูดคุยกับสโมสรอื่นใดคุณพ่อของเกอร์เกสกล่าวอย่างหนักแน่นทุกอย่างระหว่างเราเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งโดยพื้นฐานแล้วมันเป็นดีลที่จบแล้ว การเคลื่อนไหวนี้ถือว่าเป็นภารกิจเร่งด่วนของลิเวอร์พูลที่ต้องการยกเครื่องแผงหลังใหม่หลังจากที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดและแอนดี้โรเบอร์สันกำลังจะเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของสัญญาโดยก่อนหน้านี้นะครับหงแดงก็ได้คว้าตัวจิมมี่ฟิมปงแล้วและการมาของเกเกสจะทำให้แนวรับของอาร์เนอ สล็อตลงตัวยิ่งขึ้น สัญญาณบวกนี้ยังเกิดขึ้นพร้อมๆกับข่าวใหญ่ที่ลิเวอร์พูลจ่อทุบสถิติสโมสรด้วยการทุ่มเงิน 139.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 5,100 ล้านบาทเพื่อคว้าตัวฟลอเรนเวียตยิ่งสะท้อนเห็นถึงความทะเยอทะยานในการสร้างทีมยุคใหม่ ฝั่งบอร์นมัธเองก็ดูเหมือนจะเตรียมพร้อมสำหรับการจากไปของเกอร์เกตแล้วโดยการเซ็นสัญญากับอาเรียงสติฟแฟร์แบ็กซ้ายดีกรีกัปตันทีมจากแรนมารอไว้ล่วงหน้าแล้วทำให้กระบวนการการย้ายทีมครั้งนี้ราบรื่นยิ่งขึ้น หลังจากสร้างผลงานสุดเด่นกับบอร์นมัธในฤดูกาล 2024-2025 ด้วยการลงเล่นครบ 38 เกมในพรีเมียร์ลีกยิงไป 2 ลูกกับ 5 แอสซิสต์ในที่สุดมิลอส เคอร์เกสเพื่อนร่วมทีมชาติฮังการีของโดมินิก โซบอสไลก็กำลังจะได้ย้ายมาสู่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกในอีกไม่ช้านะครับ ทัวร์ลงยับ CEO ดอร์ทมุนด์นะครับคอมเมนต์สุดช็อกอยากให้เวียตซบบาเยิร์นมากกว่าลิเวอร์พูลแฟนบอลฉุนขาดดราม่าสนั่นเยอรมันฮันส์โยอาคิมวัคเค CEO ของดอร์ทมุนด์เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังให้ความคิดเห็นสุดพิลึกเกี่ยวกับดีลของฟลอเรนเวียต เกิดดราม่าร้อนระอุสนั่นวงการลูกหนังเยอรมันเมื่อฮันส์โยอาคิมวัคเค CEO คนดังของบริษัทดอร์ทมุนด์และรองประธานสมาคมฟุตบอลเยอรมนี DFB กำลังเผชิญหน้ากับพายุทัวร์ลงอย่างหนักจากแฟนบอลทั่วโลกหลังให้สัมภาษณ์สุดช็อกที่มองว่าหลงผิดโดยกล่าวว่าเขาอยากเห็นฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะของเลเวอร์คูเซ่นย้ายไปอยู่กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างไบเยิร์นมิวนิกมากกว่าจะย้ายไปลิเวอร์พูล ความเห็นดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นท่ามกลางข่าวใหญ่ที่ลิเวอร์พูลแล้วก็ตกลงเบื้องต้นคว้าตัวฟลอเรนเวียตด้วยค่าตัวมหาศาลที่อาจสูงถึง116ล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษทันทียิ่งไปกว่านั้นการตัดสินใจครั้งนี้เวียตได้ปฏิเสธไบเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ที่มักจะดูดนักเตะพรสวรรค์จากทีมคู่แข่งในลีกไปร่วมทีมเสมอ เมื่อสกายสปอร์ตเยอรมนีถามถึงดีลประวัติศาสตร์นี้วาแค่กลับให้คำตอบที่ทำเอาหลายคนต้องขยี้ตา มันน่าเสียดายจริงๆที่ผู้เล่นอย่างฟลอเรนเวียตกำลังจะออกจากบุนเดสกาวาเคกล่าวผมคงไม่มีปัญหาเลยถ้าเขาไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกนั้นคงจะดีกว่าสำหรับบุนเดสลีกา แม้จะมีเหตุผลในเชิงเทคนิคว่าการที่นักเตะเก่งๆอยู่ในลีกต่อไปแม้จะอยู่กับทีมคู่แข่งอาจช่วยเพิ่มค่าสัมประสิทธิ์ของเยอรมันในเวทียุโรปแต่แฟนบอลส่วนใหญ่รับไม่ได้กับความคิดเห็นนี้ในฐานะที่เขาเป็น CEO ของดอร์ทมุนด์ เสียงวิจารณ์จากโลกโซเชียลระเบิดขึ้นในทันที CEO คิดจริงๆหรอว่าการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมที่กินถ้วยบุนเดสกาเยอรมันเป็นอาหารเช้ามันดีต่อลีกช่างหลงผิดอะไรเช่นนี้แฟนบอลรายหนึ่งคอมเมนต์อย่างดุเดือด แฟนบอลอีกรายเสริมว่าคุณพูดคำพวกนี้ออกมาในฐานะ CEO ของดอร์ทมุนด์ได้ยังไงโดยที่ไม่รู้สึกเกลียดตัวเองบ้างเลยเหรอ และอีกหนึ่งเสียงที่สะท้อนความรู้สึกแฟนบอลโปรดหยุดพูดเถอะใครก็ได้เอาไมค์ออกจากปากเขาที เหตุการณ์นี้ได้จุดประเด็นถกเถียงครั้งใหญ่ถึงบทบาทและความเหมาะสมของหนึ่งในผู้บริหารที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการฟุตบอลเยอรมนีขณะที่เวียตกำลังจะเริ่มต้นบทบาทใหม่กับลิเวอร์พูลในฐานะนักเตะค่าตัวสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษ ทุบสถิติพรีเมียร์ลีกไกเซโดไม่แคร์เปิดใจยินดีเวียตจ่อย้ายซบหงส์แดงแซงค่าตัว116ล้านปอนด์ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ลิเวอร์พูลจ่อปิดเดียวฟลอเรนเวียตด้วยค่าตัวที่อาจสูงถึง116ล้านปอนด์จ่อทุบสถิติค่าตัวแพงที่สุดในเกาะอังกฤษ วงการฟุตบอลอังกฤษกำลังจะเกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่เมื่อหงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวใกล้บรรลุข้อตกลงเต็มทีในการคว้าตัวฟลอเรนเวียตเพลย์เมคเกอร์อัจฉริยะจากเบอร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัวพื้นฐาน100ล้านปอนด์และอาจพุ่งทะยานสูงถึง116ล้านปอนด์ราว 5,420 ล้านบาทเมื่อรวม add-on ต่างๆซึ่งจะทำให้เขาทุบสถิติกลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกซึ่งแซงหน้าเจ้าของสถิติเดิมอย่างไมเซไกเซโดมิดฟิลด์ของเชลซีในทันที ตามการกระแสข่าวดังกล่าวนะครับหลายฝ่ายต่างจับตาไปที่ปฏิกิริยาของไกเซโดที่กำลังจะเสียตำแหน่งแต่เจ้าตัวกลับแสดงสปิริตอย่างน่าชื่นชมโดยให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports News ว่าเขามีความสุขกับเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีครับที่เวียตจะมีค่าตัวมากกว่าผมเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมผมมีความสุขที่ได้ยินเขาว่ากำลังจะมาพรีเมียร์ลีกไกเซโดกล่าว ย้อนรอยโชคดีในความโชคร้ายของลิเวอร์พูลสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือการที่ลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวไกเซโดเมื่อซัมเมอร์ปี 2023 กลับกลายเป็นโชคดีในความโชคร้าย ที่ซึ่งนำมาประโยชน์มหาศาลต่อสโมสรในวันนี้ ในวันนั้นหงส์แดงยื่นข้อเสนอถึง 111 ล้านปอนด์ให้ไบรตันและได้รับการยอมรับจากไบรตันแต่ตัวนักเตะเองเลือกที่จะย้ายไปเชลซีแทนซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาคือ หงแดงประหยัดเงินมหาศาลลิเวอร์พูลเก็บเงินก้อนโตนั้นเอาไว้กับตัวซึ่งกลายเป็นทุนสำหรับการในล่าตัวเวียตในปัจจุบันแจ้งเกิดกาเฟนแบร์กการพลาดเป้าหมายหลักอย่างไกเซโดทำให้สโมสรหันไปปั้นไรอันสกาเฟนแบร์กที่คว้าตัวมาจากบุนเดสกาเยอรมนีไบเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวที่ย่อมเยากว่าและมิดฟิลด์ชาวดัตช์ก็ฉวยโอกาสนี้แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของทีมบทบาทของกาเฟนแบร์กจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นเมื่อเวียตย้ายเข้ามาเพราะความสามารถในการเล่นเกมรับและการตัดเกมของเขาจะช่วยปลดปล่อยให้เพลย์เมคเกอร์ชาวเยอรมันมีอิสระในการสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างเต็มศักยภาพ อาจกล่าวได้ว่าหากลิเวอร์พูลได้ตัวไกเซโดในวันนั้นก็คงไม่มีดีลของเวียตในวันนี้นี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าในโลกของฟุตบอลทุกเรื่องราวมักมีด้านดีซ่อนอยู่เสมอนะครับ โอกาสทองหงแดงโอซิมเฮนยอมหันค่าเหนื่อยเปิดประตูสู่แอนฟิลด์ลุ้นดิวสลับขั้วนูนเยสมีลุ้น สัญญาณบวกวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับยอดดาวยิงนาโปลี ยอมลดเพดานค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาอย่างน่าตกใจเหลือราว 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แม้จะเพิ่งผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมสถิติการยิงประตูสูงสุดในลีกแต่ดูเหมือนว่าภารกิจสร้างทีมที่สมบูรณ์แบบของอาร์เนอ สล็อตกับลิเวอร์พูลยังไม่จบสิ้นโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ และล่าสุดประตูสู่การคว้าหนึ่งในดาวยิงที่ดีที่สุดของยุโรปอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮน ก็ได้เปิดกว้างขึ้นอย่างไม่คาดฝันสถานการณ์ในแดนหน้าของหงแดงยังคงไม่นิ่งเมื่อดิโกโชต้าผู้เล่นที่เฉียบคมที่สุดในทีมต้องสู้กับปัญหาการบาดเจ็บรบกวนขณะที่ดาร์วิน นูเญซก็ยังไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างสม่ำเสมอทำให้สโมสรมองหาตัวเลือกใหม่และชื่อของวิกเตอร์โอซิมเฮนก็กลับมาอยู่ในเรดาร์อีกครั้ง ตามการรายงานล่าสุดจากฟุตแมกกาโตระบุว่าโอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียในวัย 26 ปีได้แสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่าต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อไปด้วยการยอมหันค่าเหนื่อยที่เคยเป็นอุปสรรคลงมาอย่างน่าตกใจโดยต้องการค่าเหนื่อยเพียงราว 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งเป็นตัวเลขที่สอดคล้องกับโครงสร้างค่าจ้างของลิเวอร์พูลและต่ำกว่าข้อเสนอจากสโมสรอัลอิลานในลีกซาอุดิอาระเบียหลายเท่า การลดค่าเหนื่อยครั้งนี้ทำให้ดีลสลับขั้วมีความเป็นไปได้สูงขึ้นในทันทีหากดาร์วิน นูเญซที่รับค่าเหนื่อยราว 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ย้ายออกจากทีมตามที่ตกเป็นข่าวจะทำให้ลิเวอร์พูลมีงบประมาณค่าเหนื่อยเพียงพอสำหรับโอซิมเฮนและด้วยมูลค่าประเมินของทั้งคู่ที่ใกล้เคียงกันราว 60 ล้านปอนด์ข้อตกลงแลกตัวผู้เล่นจึงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ผลงานการันตีคุณภาพโอซิเมนนะครับได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องจักรถล่มประตูที่ดีที่สุดในโลกและสถิติในฤดูกาล 2024-2025 ที่ผ่านมาก็ตอกย้ำคุณภาพของเขาได้เป็นอย่างดีและชัดเจนที่สุด โดยสถิติในลีกนะครับในฤดูกาล 2024-2025 วิกเตอร์โอซิเมนลงสนามไป 41 เกมซัดไป 37 ลูกกับอีก 8 แอสซิสต์แม้จะมีคำถามเรื่องลีกที่ขาแข้งแต่ด้วยผลงาน 37 ประตูจากทั้งหมด 41 เกมถือเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาและประสบการณ์ในเวทีใหญ่กับนาโปลีก็พิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถรับมือกับความกดดันในระดับสูงสุดได้การที่โอซิเมนส่งสัญญาณพร้อมย้ายทีมด้วยการลดค่าเหนื่อยอาจเป็นโอกาสทองและเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลตามหาแฟนบอลต้องจับตาดูว่าอาร์เนอ สล็อตจะตัดสินใจเดินหน้าปิดดีลประวัติศาสตร์ครั้งนี้เพื่อสร้างสามประสานในแดนหน้าให้กลับมาอันตรายที่สุดในยุโรปอีกครั้งหรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 17 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ